คุณแมวบอกว่า วิดีโอชุดท่านวดนี้ คงเป็นชุดสุดท้าย เพราะ 2-3 ชุดที่ผ่านมา รวมทั้งชุดนี้ ครอบคลุมทุกอาการแล้ว หลังจากชุดนี้ก็คง เป็นเรื่องของวิชาการ คงไม่ได้พูดจากันอีกแล้ว ขอให้ทุกคนทนดูกับวิดีโอที่ไม่มีสีสันแต่มีประโยชน์ สวัสดีครับ ผม มานะ มาตามสัญญา ไม่ให้เสียเวลาเราไปกันเลยนะครับ ก่อนอื่นที่จะพูดถึงคุณแมวนะครับ ผมขอพูดถึงคุณแมวก่อนว่า คุณแมว อดีตที่ผ่านมาก็คือหมอแพทย์แผนไทย แต่การนวด และท่าที่จะมาแบ่งปันแก่ทุกคน ไม่เหมือนท่าปกติ คุณแมวเลยขอออกตัวว่า ท่าที่จะมาแบ่งปันแก่ทุกคน ขอให้ว่าไม่เกี่ยวข้องกับหลักการทางการแพทย์ใดๆเป็นการแบ่งปัน การนำไปใช้ให้พิจารณาอย่างดี ส่วนคำที่ว่า ไม่หายไม่ต้องจ่ายตังค์ผม ก่อนหน้านี้เคย ไปอยู่ต่างจังหวัดระยะหนึ่ง คนที่มาส่วนใหญ่จะปวดเอว ก็ต้องการที่ว่าจะรู้ผลทันทีว่า นวดแล้วจะหายไหม ผมก็เลยบอกว่าถ้าไม่หายไม่ต้องจ่ายตังค์ผม บางคน รอผ่ากระดูกทับเส้น ผมก็เคยทำหายแล้ว แต่ไม่ใช่ทุกคนนะ แต่สิ่งสำคัญ ก็คือระบบขับถ่าย ผมแนะนำให้ คนที่ผมนวดไปว่า ถ้าผ่านไปวันสองวัน ไม่ถ่าย ก็ควรหาอะไรที่ทำให้ตัวเองถ่ายกิน เพื่อให้ระบบเข้าที่อาการต่างๆก็จะไม่กลับมานี่คือสิ่งสำคัญคือระบบขับถ่าย ท้ายที่สุดนี้แล้ว คุณแมวก็บอกว่าไม่ได้ทำอาชีพนี้แล้ว แต่อยากแบ่งปัน สิ่งที่เป็นประโยชน์ แก่ทุกคน ก็ให้พิจารณาก่อนนำไปใช้และขอบอกว่าที่บอกไปนี้ ไม่เกี่ยวข้องกับหลักการทางการแพทย์ใดๆทั้งสิ้น ต่อจากนี้ เราจะพบกับคุณแมวครับ ครับ สวัสดีอีกครั้งครับ ก็ยืนยันครับกับท่าที่เคยใช้ประสบความสำเร็จมา และก็จะไม่พูดท่าที่ใช้รักษาคนในอดีตที่ผ่านมา แต่จะแนะนำเป็นท่าที่คุณสามารถใช้รักษาตัวเองได้ ก็คือท่ากระดูกทับเส้น ไมเกรน ปวดหัว ปวดประจำเดือน กรดไหลย้อนกลับ ซึ่งเคยประสบความสำเร็จในการใช้รักษาคนมาแล้ว ให้คุณไปใช้รักษาตัวเองครับผมเริ่มต้นเรามาเริ่มต้นท่าที่1กันเลยนะครับ ถ้าเรานั่งไม่ได้ก็นั่งไปเรื่อยๆ 2-3 วันก็จะนั่งได้ ก็ประมาณ 5 นาที ต่อจากนั้นก็จะเป็นท่าที่2ครับ ท่านั่งทับขาแบบนี้ครับ 5 นาทีเหมือนเดิมครับ ท่าต่อไปก็พยายามนั่งให้ขาห่างออกมา ก็ประมาณ 5 นาที ถ้านั่งไม่ได้จริงๆ ก็ต้องเริ่มต้นค่อยๆนั่งแบบนี้นะครับ เวลาเรานั่งไม่ได้ มันนั่งไม่ได้จริงๆ ก็ต้องพยายามครับ ผมจะใช้วิธีการก้มหัวลงไปสุดๆเลย แล้วค่อยๆดันตัวขึ้นมา แล้วก็ค่อยๆค่อยๆดันตัวขึ้นมาจนสามารถที่เราจะนั่งได้ ถ้าไม่ได้จริงๆ ก็ค่อยๆทำให้ได้ 2-3 วันก็จะทำได้ครับ ถ้าต่อจากนี้ ผมไม่แนะนำให้คุณไปทำให้คนอื่น แต่ที่ผมทำให้คนอื่น ผมจะเหยียบอยู่บนหน้าขา แล้วก็กดจุดต่างๆเหล่านี้ แล้วก็กดส่วนอื่นๆ ที่ใช้ในการรักษา แต่ผมจะให้คุณใช้ขวดน้ำ ขวดแก้ว หรือขวดอะไรก็ได้ การนวดให้คนอื่นจะมีผลทางกฎหมายด้านความเป็นหมอ ผมจึงไม่แนะนำให้คุณนวดให้คนอื่น เรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับการนวดตัวเอง ครั้งแรกเรานั่งชันขาใช่ไหมครับ พอท่าที่2เราก็นั่งทับขา ท่าที่3เราก็นั่งแหวะขาออกมา ท่าที่4ก็คือการนอนลงแล้วใช้ขาซ้ายทับขาขวา จากนั้นก็เริ่มกดด้วยขวดน้ำจุดแรกคือที่สะดือประมาณ 5 นาที ต่อจากนั้น ให้คุณดูที่รูปนะครับ การจับขวดน้ำ การยกขวดน้ำขึ้นให้นับ1ถึง10 แต่ละจุดที่กดประมาณ 5 นาที จุดแรกคือสะดือ จุดที่2ห่างจากสะดือประมาณ 2 นิ้ว ข้างหนึ่ง จุดที่3ห่างจากสะดือประมาณ 2 นิ้วอีกข้างหนึ่ง จุดที่4ให้กดที่สะดือ จุดที่5ต่ำจากสะดือประมาณ 2 นิ้วอีกจุดหนึ่ง หลังจากนั้น ให้ใช้ ขาขวาทับขาซ้าย ทำอีกรอบหนึ่ง วิธีการทดสอบว่าได้ผลหรือไม่ ใช้นิ้วจิ้มดูบริเวณเอว ถ้าเนื้อนุ่มแสดงว่าได้ผล ถ้าเนื้อไม่นุ่มให้ย้อนกลับไปทำอีกรอบหนึ่ง ทำจนเนื้อนุ่มถือว่าได้ผลครับ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือระบบขับถ่าย ให้หาผักผลไม้อาหารที่ทำให้ท่านถ่ายรับประทาน ถ้าไม่ถ่ายจริงๆก็ต้องใช้ ยาขมช่วย โดยให้ทานคืนวันที่3เพื่อให้ถ่ายเช้าวันที่4นี่แหละครับถึงจะทำให้ระบบเดิน กระดูกทับเส้น กรดไหลย้อนกลับ แค่นี้ก็คงเพียงพอ แต่ถ้าไมเกรนให้ทำท่านี้เพิ่มครับ ท่านี้นะครับจะเหมือนกับอีกท่าหนึ่ง มี2ท่าให้สังเกตดีๆนะครับไม่เหมือนกันนะครับอันนี้คือท่าต่อไปนะครับ หันหน้าไปทางซ้าย5นาที หันหน้าไปทางขวา5นาที แล้วก็ท่าต่อไป หันหน้าไปทางซ้าย5นาที หันหน้าไปทางขวา5นาที ท้ายที่สุดนี้ผมต้องขอจบท่าปวดเอวกระดูกทับเส้น กรดไหลย้อนไมเกรน ทบทวนอีกครั้งคือ ชันขา ทับขา ทางขา และก็ท่านอนกด สะดือ ห่างจากสะดือ2นิ้วซ้ายขวา แล้วกลับมาสะดือแล้วก็ต่ำจากสะดือ2นิ้ว แล้วก็ท่าฟั่มหน้า การควบคุมระบบขับถ่ายให้ดีก็จะไม่ย้อนกลับมาเกิดอีก แต่ถ้าระบบขับถ่ายไม่ดี ก็ทำอย่างที่ผมบอก สุดท้ายขอย้ำคำพูดเดิม รูปและท่าทางทั้งหลายที่ ได้แนะนำไป ไม่เกี่ยวข้องกับ หลักการทางการแพทย์ใดๆทั้งสิ้น หลังจากนี้ท่านวดก็คงจะจบลง ถ้าคิดถึงผมให้ย้อนกลับไปดู ชุด2ชุดที่ผ่านมาเพราะมันเป็นท่าที่มีประโยชน์และครอบคลุมทุกอย่างได้ใช้ในชีวิตประจำวันแน่นอน ผมคุณแมวและมานะต้องขอลาทุกคนไปก่อน โชคดีครับคำพูดที่ยังคงติดหูผมอยู่ คุณแมวบอกว่า ท่าทางเหล่านี้คุณแมวใช้รักษาคนมามากมายแล้ว บางครั้ง บางคนรอผ่ากระดูกทับเส้นก็หายได้ บางครั้งคนเดินไม่ได้ มาปี2ปีก็สามารถเดินได้ บางครั้งบอกให้คนไป ทำท่าเหล่านี้ ก็เดินได้ คุณแมวเลยหวังอย่างยิ่งว่า ทุกคน สนใจแล้วลองทำดูได้ เพราะว่ามันเป็น ปาฏิหาริย์ได้ ขอบคุณทุกๆคน มันคือปาฏิหาริย์ ครับ